สวัสดีค่ะ ช่อง Ladda ชีวิตในต่างแดนค่ะ Welcome to my channel วันนี้จะพาเที่ยวที่เมือง Chelmsford ค่ะ เป็นเมืองที่ใหญ่นะคะ ตอนนี้เขาก็ให้ฉายาเป็น city แล้วค่ะ เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมาก ที่เมือง Chelmsford ค่ะ ของทุกปีเขาก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ เรียกว่า V Festival เมือง Chelmsford จะเป็นแห่งแรกนะคะที่มีสถานีวิทยุกระจายเสียง และที่เมือง Chelmsford นี่นะคะ ก็จะมี University ด้วยค่ะ ชื่อ Anglia Ruskin ค่ะ แถวรอบๆ city ก็จะมีสวนที่สวยงามให้ชมนะคะ เรียกว่า อาร์ เอช เอส Garden จะมีต้นไม้ดอกไม้หลากหลายให้ชื่นชมค่ะ Chelmsford City ก็จะไม่ไกลจากลอนดอนนะคะ ถ้าหากว่าเราขับรถออกมาเองก็จะกินเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงจากลอนดอนถึง city ค่ะ ตอนนี้พี่ Ladda ก็กลับเข้าบ้านแล้วค่ะ มาเจอน้องหมานั่งรออยู่ใต้โต๊ะกินข้าว ยายไปเที่ยวที่ Chelmsford เพิ่งกลับมาครับ น้องหมาอาชี เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาเล่าเรื่องย่อๆเกี่ยวกับ Chelmsford City ค่ะ มาชมสวนกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ก็กำลังสวยงามเลยค่ะ ดูใบแตงกวาของพี่ Ladda นะคะ เขาจะออกลูกแล้วค่ะ มีหนึ่งผลนะคะนี่นะโอ้ยชื่นชมอยู่ทุกวันเลย มันจะโตตอนไหนเนาะรอกินตำแตงนะคะเพื่อนๆ ถ้าไปซื้อมันก็ไม่อร่อยที่เราปลูกเองค่ะ นี่นะคะใบเขาใหญ่มากเลยนะคะ เขาอาจจะมีออกดอกออกผลให้พี่ Ladda บ้างเนาะ แล้วก็จะมีบวบไทยค่ะ เอามาโชว์อีกแล้ว บวบไทยโดนฝนค่ะ เขาก็จะทอดยอดออกมาซะยาวเลยนะคะ หวังว่าจะมีบวบไทยให้พี่ Ladda ได้ทานค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็จะขอลาเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกท่านไปก่อนเนาะค่ะ ขอขอบคุณมากมายนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Ladda ชีวิตในต่างแดน กราบขอบพระคุณอีกรอบค่ะ ถ้าหากชอบใจถูกใจฝากกดไลค์กดชอบใจให้กันบ้างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ